คุณผู้ชมคะที่นี่ไทยพีบีเอส ได้ติดตามปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจ้าของรถยนต์เชฟรุ่นครูซนะคะที่พบว่าจำนวนหนึ่งพยายามร้องเรียนกับกลุ่มที่ดูแลผู้บริโภคนะคะว่าพบว่ารถมีปัญหา และวันนี้มีความพยายามที่จะสร้างกระบวนการไกล่เกลี่ยเพื่อหาทางให้บริษัทรับผิดชอบต่อรถยนต์ที่เจ้าของพบว่ามีความเสียหายหรือมีความบกพร่องนะคะแต่ปรากฏว่าการทดสอบรถยนต์ผ่านไป 5 ชั่วโมง กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลค่ะ ปัญหาอยู่ตรงไหน ติดตามจากรายงานของคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
ฝ่ายเจ้าของรถและฝ่ายผู้บริหารบริษัทเชฟโรเลตถูกจัดให้นั่งแยกกันคนละจุด คณะกรรมการเรียกแต่ละฝ่ายเข้าพูดคุย โดยทั้งสองฝ่ายไม่ได้พบกัน แต่จะสื่อสารกันผ่านคนกลาง คือนายสิริบูรณ์ เนาถิ่นสุข ประธานคณะทำงานสืบค้นข้อเท็จจริงที่สคบตั้งขึ้น ฝ่ายสคบเริ่มต้นจากการยื่นข้อเสนอกับเจ้าของรถทั้ง3ราย ให้บริษัทเชฟซื้อคืนรถที่พบปัญหา โดยหักค่าเสื่อมราคา หากอายุการใช้งานไม่เกิน 1 ปี หัก 20% จากราคาซื้อ ไม่เกิน 2 ปีหัก 32% และไม่เกิน 3 ปีหัก 40% แต่ฝ่ายผู้บริโภคไม่ยินยอม และยื่นข้อเสนอให้บริษัทเยียวยาด้วยการจ่ายเงินดาวตามราคาจริงคืนให้กับเจ้าของรถ พร้อมค่างวดที่แต่ละคนชำระไปแล้ว และจ่ายเงินส่วนที่เหลือกับบริษัทไฟแนนซ์ ข้อเสนอนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากฝ่ายบริษัทเชฟโรเลตผู้บริหารให้ข้อมูลว่าบริษัทจะยินดีทำตามแนวทางของสคบเท่านั้น แต่เบื้องต้นยอมรับว่าจากการทดสอบรถทั้ง 12 คันที่สนามแก่งกระจานเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ขณะนี้บริษัทพบสาเหตุความผิดปกติของรถแล้ว แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด ขณะเดียวกันยินดีให้ลูกค้าทุกรายนำรถเข้าสู่บริการดูแลหลังการขาย แต่ลูกค้ากลุ่มนี้ปฏิเสธการซ่อมบำรุง บริษัทจึงพยายามใช้แนวทางเจรจาไกล่เกลี่ยผ่านสคบแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ด้านเจ้าของรถเปิดเผยสาเหตุที่ไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขที่สคบเสนอได้ และเตรียมเดินหน้าฟ้องร้องตามกฎหมาย
เพราะว่ารถเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเราใช้ตามงานตามปกติแต่มันเกิดจากผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหา ทำให้ มองดูแล้ว ไม่ได้เกิดจากผู้ใช้เอง นะครับ ก็น่าจะเดินหน้าฟ้องครับ
ด้านมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและเป็นตัวแทนให้กับฝ่ายผู้บริโภคระบุว่าผิดหวังกับการทำหน้าที่ของสคบซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐในวันนี้
มันไม่ใช่เป็น ความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นจากการใช้งานของผู้บริโภคแต่เป็นความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นจากตัวสินค้า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเยียวยาความเสียหายก็ดีซึ่งเป็นสิทธิของผู้บริโภคพื้นฐานเนี่ยมันก็ควรจะได้รับการดูแลตรงนี้ไม่ใช่ใช้หลักเกณฑ์ของรถที่ร้องเรียนเป็นการทั่วไป คือรถที่คุณอาจจะซื้อมาแล้วคุณไม่พอใจคุณรู้สึกว่าเสียงมันดังหนวกหูอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยแล้วคุณบอกว่าซื้อคืนใช้หลักเกณฑ์ ปีที่1 20% ปีที่2 12% ปีที่3 8% เนี่ยอันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ จริงๆโดยตัวเลขเนี่ยเราก็รับไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนั้นน่ะมาพิจารณารถที่มีปัญหา จำนวนมากแล้วเป็นความปัญหาที่ไม่เกิดขึ้นจากการใช้งานของผู้บริโภคแต่ปัญหาเรื่องชิ้นส่วนอะไรอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบเป็นรถยนต์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่านี่ไม่ใช่ปัญหาในฝั่งผู้บริโภคที่ผู้บริโภคจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าการ รับผิดชอบต่อความเสียหายเนี่ยก็ควรจะรับผิดชอบเต็มจำนวนที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ก็หมดหวังนะฮะกับกลไกการไกล่เกลี่ยการเจรจาซึ่งควรจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเหลือศาลเพื่อที่จะ ลดคดีที่ไปต่อศาลเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเป็นความเห็นของมูลที่ผู้บริโภคกันอย่างนี้ก็เดินหน้าฟ้องคดีไม่เสียเวลากับขั้นตอนที่ไม่จำเป็นแบบนี้
การเจรจาเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังจากกระบวนการทดสอบรถตามข้อร้องเรียนของผู้บริโภคที่ร้องเรียนผ่านสคบจำนวน 12 คันพบปัญหาความผิดปกติทั้ง 12 คันส่วนใหญ่เป็นอาการเกียร์กระตุกเกียร์ไม่ฟังคำสั่งเบรก RF ค้างโดยสคบในฐานะหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่สืบค้นข้อเท็จจริงเชิญเจ้าของรถ 3 ใน 12 รายเข้าเจรจาก่อนเพราะ 3 คันนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่พบความผิดปกติมากที่สุดบางคันพบมากถึง 38 ครั้งภายใน 5 วันทดสอบ ขณะที่อีก 8 คันยังไม่เข้าสู่การไกล่เกลี่ยและอีก 1 คันรถเกิดอาการผิดปกติจนไม่สามารถทดสอบต่อได้จึงเข้าเงื่อนไขที่บริษัทและเจ้าของรถตกลงเจรจาซื้อคืนไปแล้วก่อนหน้านี้ วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน